สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ วันนี้เรามาดูต้นเซียนท้อข้างบ้านของเรานะครับ ผลผลิตออกอีกแล้ว รู้สึกว่าจะออกต่อเนื่องนะครับ ชุดที่แล้วเพิ่งหมดไปนะครับ ชุดใหม่ก็มาอีกนะครับ เหมือนจะได้กินทั้งปีนะเนาะ สำหรับเซียนท้อหรือว่าม่อนไข่ ต้นของเราครับต้นนี้โตไวมากสูงเกือบสี่เมตรแล้วครับ หลายๆคนก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าไม้เซียนท้อนะครับ หรือว่าม่อนไข่นี้เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม้สวรรค์ ที่ช่วยหายจากการเจ็บไข้ได้นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนเป็นมงคลนะครับ ตามความเชื่อของคนโบราณ เราก็ควรใช้วิจารณญาณนะครับ ในการพิจารณาความเชื่อนะครับของไม้แต่ละอย่างว่าเป็นอย่างไร ข้อมูลจากเพจเกษตรทูเดย์ก็บอกไว้ว่านะครับเซียนท้อเป็นไม้ผลยืนต้นที่มีถิ่นกำเนิดจากเม็กซิโกตอนใต้ ปัจจุบันนี้นิยมปลูกมากในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ สามารถปลูกเป็นไม้ประดับหรือจะปลูกเพื่อเป็นไม้ผลไม้ทานก็ได้ ข้อดีของเซียนท้อนะครับก็คือปลูกแล้วเราจะได้กินผลแทบตลอดทั้งปีนะครับ ไม่มีหมดนะครับ ชุดนี้หมดชุดใหม่ก็ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดูแลนะครับบำรุงต้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้กินตลอดทั้งปี โดยผลของเซียนท้อจะมีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับ เนื้อในของผลมีสีเหลือง รสมันอมหวานเล็กน้อย เนื้อเหลืองเนียนเหมือนฟักทองนะครับ ต้องกินสุกๆนะครับ มีความเป็นครีมมี่ด้วย ถ้าเราลองทานตอนดิบๆนะครับ จะมีรสฝาดมากนะครับ ไม่สามารถทานได้ต้องรอให้สุกเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูด้านความเชื่อนะครับของไม้มงคลชนิดนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ไม้สวรรค์นะครับ ดอกท้อเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นในดวงจันทร์ ในสมัยโบราณมีความเชื่อว่าคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เพราะเป็นผีเข้าบ้างอะไรบ้างนะครับ พวกพ่อมดหมอผีจะใช้กิ่งท้อที่ยื่นไปทางทิศตะวันออกและทิศใต้มาทำเป็นไม้เรียวตีไล่ผี หรือไม่ก็ใช้ใบท้อผสมลงในหม้อยาให้คนไข้ได้กินนะครับ ไล่ผีไล่สิ่งไม่ที่ไม่ดีออกไป ส่วนในวันปีใหม่ของแต่ละปี หนุ่มสาวหรือผู้เฒ่าผู้แก่จะพากันดื่มน้ำท้อ เวลาอาบน้ำก็จะอาบน้ำอุ่นที่เอากิ่งท้อใส่ลงไป นะครับ เวลาต้มจะถือว่าเป็นสิริมงคลยิ่งนะครับ เพราะทำให้ในปีนั้น เป็น ปีที่ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ ความเชื่อเหล่านี้อาจจะเลือนหายไปบ้าง แต่ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความยั่งยืนและความเป็นมงคลเหมือนเดิม สำหรับในสวนข้างบ้านใครยังไม่มีก็อย่าลืมไปหามาปลูกไว้สักต้นสองต้นนะครับ เพื่อได้เป็นร่มเงาและก็ได้รับประทานผลของเขาด้วย เพราะเขาจะให้ผลผลิตเราทั้งปี การปลูกการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับ เพราะต้นไม้ชนิดนี้อาศัยการเจริญเติบโตในพื้นที่ที่มีดินร่วนๆและระบายน้ำได้ดี แต่อาจจะเจริญเติบโตได้ยากหากอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขัง ถ้าหากบริเวณใดของบ้านที่มีบ่อน้ำหรือสระน้ำ ถ้าปลูกอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็จะยิ่งเจริญเติบโตได้ดี เพราะดินอุดมสมบูรณ์ แนะนำให้ปลูกกลางแจ้งนะครับ เพื่อให้ได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่ เพราะแสงแดดมีผลกับการเจริญเติบโตของไม้ชนิดนี้มากๆ ยิ่งได้รับแสงแดดเพียงพอ ต้นเซียนท้อก็จะยิ่งสามารถสูงใหญ่ให้ร่มเงาและให้ผลผลิตเราได้ทานนะครับ